สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋า มากินลิ้นปลาโทสต์ด้วยกันนะคะ ลิ้นปลาโทสต์ค่ะ หรือปลาตัวใหญ่ๆ ยาวๆ ที่นิรมนเคยไปตกอะจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่จ้ะ ที่ในคลิปที่ผ่านมาจ้ะ นี่ลิ้นปลานะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ส่วนของสามีก็จะเป็นเป็ดน้ำแดงค่ะ เป็ดตุ๋นน้ำแดงหรืออะไรนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นปลาค่ะ ปลาเหมือนกันค่ะ มาจ้ะ มาทานด้วยกันทุกคนนะคะ เห็นบ่ เห็นนำนิรมนอยู่บ่จ้ะ นิรมนตั้งกล้องได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย คนหลายแล้วก็เสียงดังพร้อมจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้า สุผู้สุคนจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้จะเป็นลิ้นปลาโทสต์ชุบแป้งทอดเนาะจ้ะ ลิ้นปลาชุบแป้งทอด แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มา มา มากินนำกันจ้ะ ลิ้นปลาชุบแป้งทอด นิรมนก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตอะจ้ะ ลิ้นปลาค่ะ แซ่บๆ เว้ยพี่น้องเอ้ย อ้าปากขึ้น มา มา มากินนำกัน อ้าม <laughs> เดี๋ยวนิรมนกินเผื่อเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เลยเว้ย สุดยอด แซ่บหลาย ครั้งแรกกินลิ้นปลา ที่ Svolvær Lofoten จ้ะพี่น้องจ้า Svolvær Lofoten เด้อ สุดยอดเลย แซ่บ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  มากินนำกันจ้ะ มันจะเป็นลิ้นปลาที่เขาเจ้าเอาตากแดดไว้นะพี่น้อง ที่นิรมนขับรถผ่านมา จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงอะจ้ะ จะมีอยู่ในบางคลิปที่นิรมนถ่ายหัวปลาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลิ้นปลา ลิ้นปลาจ้า แซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ พากย์บ่ตรงเด้อพี่น้องเด้อ เสียงคนมันหลายจ้ะ กินข้าวนำกันสุผู้สุคนจ้า กินข้าวกับลิ้นปลา แล้วก็ปลาตุ๋นน้ำแดงจ้า มากินนำกันสุผู้สุคนเด้อจ้า อันนี้จะเป็นปลาตุ๋นน้ำแดงนะจ๊ะ เนื้อปลาตุ๋นน้ำแดงจ้า เนื้อปลาโทสต์จ้า ตุ๋นน้ำแดงอร่อยอร่อย มาทานด้วยกันจ้ะ เดี๋ยวนิรมนกินเผื่อเนาะพี่น้องเนาะ อ้ำ <laughs> สามีนิรมนบ่กินหนังเป็ดพี่น้อง นิรมนก็เลยบอกว่า มาทางพี้ นิรมนสิกินเอง ถ้าเจ้าบ่กินนะ มา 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 นิรมนมักเลยล่ะ ของโปรดเลยหนังเป็ดนะพี่น้อง หนังเป็ดตุ๋นน้ำแดงเนาะ ไผสิบ่กินเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแท้จ้ะ เพิ่นบ่กินพี่น้อง นิรมนสิกินเอง แซ่บจะตายเนาะ หนังเป็ดหนังไก่ โอเคค่ะ นิรมนขอฝากคลิปกินลิ้นปลาที่ร้านอาหารจีน Lofoten Svolvær ไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอขอบพระคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามารับชม มากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นิรมน โบสรุ Channel นะจ๊ะพี่น้องจ้า ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ